นะครับนำมา แจกเพื่อเป็นวัตถุมงคลให้กับ ทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ถ้ายังไม่กลับก่อนนะครับ แล้วก็ นะครับมี FC นะครับ ครอบครัวหนึ่งนะครับร่วมสมทบมานะครับ จากครอบครัววงสุรินทร์นะครับ 20,000 บาทนะครับที่ร่วม สมทบนะครับต่อยอด แต่อยากฝากท่านผู้ใหญ่นะครับให้ปูกระเบื้องห้องน้ำนะครับแยกออกจากนี้ 20,000 นะครับก็น่าจะพอนะครับเพราะว่าได้สำรวจดูแล้วนะครับ จากที่ทำห้องน้ำปูกระเบื้องนะครับก่อนหน้านั้นก็ ฝ้าเพดานนะครับ 44,440 บาทครับ ร่วมสมทบมานะครับ ก็สร้างสำเร็จไปแล้วครับก็ร่วมกับสายบุญของพี่อ๋อนะครับก็พอดีผมเห็น ที่แรกนะครับผ่านไลฟ์สดของท่าน พี่อ๋อนะครับอ๋อก็พี่อ๋อมาทำบุญวัดบ้านเกิดของผมเองนะครับผมก็ต้องรีบมานะครับร่วม ช่วยบุญนะครับของท่านผู้ใหญ่นะครับมีโรงทานเยอะแยะครับกำลังลงจากรถนะครับอย่าเพิ่งกลับนะครับ ก็หลายอย่างมีทั้งขนมมีทั้งก๋วยเตี๋ยวขนมจีน มีน้ำเกล็ดหิมะน้ำส้มเกล็ดหิมะนะครับ4ลังใหญ่นะครับใน นี่นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทั้งสายบุญสาย FC ทุกท่านนะครับที่ร่วมโมทนาบุญในครั้งนี้นะครับ ขอแจ้งยอดนะครับแจ้งยอดใหม่ นะครับ เปลี่ยนนะครับ 461999 นะครับ สาธุของตึง
999 นะยอดใหม่นะ ยอดรวมกฐินทั้งหมด 461,999
นะครับสำหรับผมนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและก็ FC ทุกท่านนะครับที่ร่วมนะครับสร้างบุญสร้างศรัทธานะครับ กองกฐินนะครับวัดกวนบุญนะครับในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณครับ
FC นะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับทุกท่านเลยที่ร่วมกับพวกเรา ได้ช่วยกันเนาะ ช่วยกันบูรณะตั้งแต่ครั้งแรกนะครั้งแรกคือ ไปดูภาพเก่าๆคลิปเก่าๆพวกเราเนาะสภาพวัดนี่สุดยอดเลยครับความทรุดโทรมของศาลาวัดตั้งแต่ตั้งศาลามาไม่เคยเข้ามีใครเข้ามาบูรณะนะครับเราเป็นทีมแรกพูดได้คือเราทีมแรกเลย ทีมบุญทีมแรกที่เข้ามาที่กวนบุญเห็นสภาพแล้วผู้ใหญ่ ท่านก็เลยบอกว่าโอ้เอาแค่ซ่อมก็พอแล้วมั้งครับ มันไม่ใช่แล้วครับ วันแรกก็ครึ่งชั่วโมงครับพอผมลงคลิปไปครึ่งชั่วโมงนั้นครับเงินโอนเข้ามาทันทีเลย20,000ครับพร้อม standby รอเลยจากนั้นมาไหลมาเรื่อยครับ ก็เป็นจำนวนเงินนะฮะเยอะเยอะอยู่ค่อนข้างเยอะอยู่ครับ ที่ไม่ได้รวมกับเงินกฐินนะเนาะที่ต่างหากของเขา จุดประสงค์ต่างหากหลายอย่างครับแล้วก็ขอบคุณครับขอบคุณ น้องๆพี่ๆ YouTube นะครับที่ยัง ช่วยกันนะครับช่วยกันดันเรื่องการทำกฐินทุกครั้ง เพราะว่ามันก็ได้จากพวกเรานี่แหละนะได้จากพวกเราทุกคนครับไม่ว่าจะเป็น FC ต่างประเทศ FC ในประเทศแล้วก็พวกเราชาว YouTube แล้วก็ชาวหมู่บ้านช่วยกันถึงได้เงินจำนวนนี้มานะครับก็ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้ใหญ่อีกครั้งครับที่ไว้ใจทีมพวกเรา <laughs> ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ